บอสให้อภัย อ๋อ อืม ผมเฉยๆเพราะว่าผมโดนจนชินแล้วทุกคน โดนจนชินแล้วผมเฉยๆก็อย่างที่ผมพูดไปอ่ะ คือการได้อะไรมาเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วผมก็ดีใจด้วยแต่ว่าถ้าเอาสัญลักษณ์แบบนั้นมามามาไล่ล่าเรามันคือน้องน้องไม่ใช่เป็นเคสแรกอ่ะ น้องไม่ใช่เป็นเคสแรกมันเจอมาเป็นแบบเป็นพันๆเคสแล้วผมถึงต้องพูดคำนั้นไง ไม่ต้องตอบได้ได้จริงๆแล้วเรามีสิทธิ์นะ <coughs> ทุกคนอย่าไปกลัวอย่างเดียวว่าเอ้ยตอบแล้วจะให้แสงเขาไม่ใช่ การตอบเนี่ยบางทีเนี่ย เราตอบแล้วให้เขารู้จักจุดยืนของเราใช่ไหมและให้เขารู้จักว่าอย่าทำร้ายคน ขอให้ทำร้ายเราเป็นคนสุดท้าย ได้ไหมอืม ถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนแบบมันเหมือนคนที่เกิดเหตุในครอบครัว สมมุติ พ่อทำร้ายลูกพ่อล่วงเกินลูกเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ยอมพูดแล้วไม่ยอมพูดก็ปล่อยให้เขาทำไปเรื่อยๆ อ่า อย่าไปคิดอย่างนั้นเออ อย่าไปคิดอย่างนั้น นะฮะเพราะว่าการที่เราเห็น คนทำร้ายกันแล้วเราไม่พูดหรือเราบางทีเราเป็นคนผู้ถูกทำร้ายแล้วเราไม่พูดแล้วเรายอมให้เขาอ่ะมันยังเหมือนกับเด็กที่ถูกล่วงละเมิดอ่ะ ไม่ยอมพูดครอบครัวก็ไม่พูดมันก็กลายเป็นถูกกระทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอืม ผมไม่ได้รู้สึกเสียอกเสียใจนะเออแต่ผมพูดในในลักษณะสิทธิ์ของผมอืมเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะฮะเราอยู่ของเราดีๆไม่มีปัญหาครับนะฮะ สิ่งเหล่านี้แหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบ มันทำให้เราแกร่งขึ้นทุกคน เราทำให้เราแกร่งขึ้น เขาไม่ใช่เป็นเพียงคนแรกและคนสุดท้ายและไม่ใช่คนเดียวเขาหนึ่งในจำนวนนับเป็นพันๆเกือบหมื่นแมสเสจที่กระทบกระแทกกันด้วยวิธีการใช้สัญลักษณ์ที่เขาใส่อยู่กระแทกเรา อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนที่เขาใช้สัญลักษณ์ที่เขาชื่นชมเขาได้มากระแทกเราอันนี้มันคือตัวอย่างที่ชัดเจน นะฮะ มันก็บอกไปชัดเจน นะฮะ การกระทำทุกการกระทำมันเป็นการกระทำไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวตัวเขาก็ไม่ได้เพิ่งทำครั้งแรก นะฮะ จะบอกไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรอ่ะมันก็พูดได้อ่ะครับแต่ถามว่าใครเชื่อบ้างอ่ะอ่ะผมถามนิดนึงเขาถามว่าถ้าทำแล้วไม่ทำโดยไม่ได้ตั้งใจ อ่ะใครเชื่อพิมพ์ว่าเชื่อใครไม่เชื่อพิมพ์ว่าไม่เชื่ออ่ะพิมพ์มา อ่ะใครเชื่อพิมพ์คำว่าเชื่อเชื่อว่าความไม่ได้ตั้งใจ ใครไม่เชื่อว่า ตั้ง นะพิมพ์เลย นะเห็นไหม มันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคำตอบอ่ะมันอยู่ที่ชัดเจนอืมอ่ะใครคิดว่าจงใจกดหนึ่ง หัวเราะเหมือนป้าประตูน้ำเลยนะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ แล้วพูดประโยคซ้ำแล้วเบิ้ลแล้วพูดประโยคแล้วหัวเราะเบิ้ลแล้วขยี้ประโยคที่ผมถูกเล่นเยอะที่สุดจากทุก ทุกคนน่ะ ว่าผมสนิทอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะคือประโยค น้องเขาก็ไม่ธรรมดาหรอก เขาก็แชร์ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ รูปไก่อ่ะรูปไก่ ใช่ไหมเขาก็แชร์อยู่ เขาก็แชร์อยู่ เขาก็แชร์อยู่ทุกคนเห็นเขาแชร์รูปไก่ไหมใช่ไหมเห็นไหมใครเห็นบ้างไหม เห็นไหมใครเห็นไหมที่เขาแชร์รูปไก่ที่เป็นพื้น เห็นนะเป็นอะไรอะผมก็ไม่รู้มันคนให้ดูอะที่เป็นพื้นดินน่ะหรืออะไรสักอย่าง เขาก็แชร์อยู่ อืม เขาก็อยู่โมเมนต์แห่งการกระทำนั่นแหละ สังคมมันต้องมีความชัดเจนน่ะ พอมีการเรียกร้องสิทธิตัวเองก็กลายเป็นผู้ถูกกระทำซะงั้น อย่าเลย อย่าเลย เวลาทำคนอื่นไม่ได้คิด เวลาเขาท้วงขึ้นมากลายเป็นผู้ถูกกระทำ อย่าตลกกรุณาอย่าพิมพ์ชื่อ คนนี้ได้ไหมครับ แอดมิน แอดมินไปตั้งค่าบล็อกคำนี้ให้หน่อยชื่อนี้ นะฮะ เพราะไม่อยากให้มันฟลัดขึ้นมาบ่อยๆคุณก็รู้ ขนาดคนที่เราคิดว่าเมตตา ยังทำแบบนี้แล้วคนที่เขาไม่ชอบเราอยู่แล้วอะ ที่เขาแบบอยู่ตรงกันข้ามอยู่แล้วผมเจอหนักมากทุกคนก็เจอหนักเออมันอันนี้มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวนิดเดียว มันไม่ใช่ข้อมูลแรกมันไม่ใช่ข้อความแรกและไม่ใช่ข้อความสุดท้าย มันเป็นหนึ่งในข้อความที่เป็นพันเป็นหมื่นข้อความที่ รับประทานพวกเราจนสนุกสนานกันอยู่แล้ว ก็แค่เป็นตัวอย่างหนึ่งในข้อความแล้วกัน ซึ่งมันก็เป็น digital footprint อยู่ในโซเชียลเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน digital footprint ให้คลิปเป็นคำตอบ ทุกคนผมไม่ตอบว่ารู้สึกยังไงให้คลิปเป็นคำตอบ อ่ะใครดูคลิปแล้วรู้สึกดี หรือรู้สึกแย่พิมพ์มาบอกหน่อย ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อนไป คำพูดคือนายเราใช่ คำพูดคือนายเราถูกต้อง คำพูดคือนายเราจริงๆ รู้ใครรู้สึกดีก็พิมพ์ว่ารู้สึกดีพอดูคลิปแล้วรู้สึกดีรู้สึกแย่ก็พิมพ์ว่ารู้สึกแย่สิทธิ์ของเราอ่ะมีสิทธิ์อ่ะ กดตะกร้าไปเร็วๆ เร็ว เร็ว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 ทุกคนกดตะกร้าครับ กดตะกร้าครับ มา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  มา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  มามามา เป็นห่วงความรู้สึกบอสขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับควรจะเป็นห่วงความรู้สึกผมไม่ได้มาตามหาเรื่องอื่นนะถูกต้องแล้ว ไม่ใช่ความรู้สึกคนเดียวนะความรู้สึก พี อาร์ ผมความรู้สึกทีมงานผมความรู้สึกนางงามความรู้สึกทุกคนน่ะ ผมว่าไม่เขาไม่มีไม่มีใคร happy หรอก คนทำก็อาจจะไม่รู้สึกตัว แต่พอรู้สึกตัวขอโทษมันก็เท่านั้นแหละครับ มันก็ซ้ำๆมันก็เท่านั้นแหละครับ ผมว่ามันต้องใช้ตรรกะต่างคนต่างอยู่อ่ะก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้โทษ อยู่ใครอยู่มันดีที่สุดผมถึงพยายามไงไม่อยากยุ่งกับอะไรที่เป็นเขตนั้นน่ะเออก็อย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยมันก็ลากกันไปอย่างเงี้ย อืม วงการนางงามมันถึงไม่ได้ดีขึ้นไง วงการนางงามมันถึงไม่ได้ดีขึ้นน่ะก็มีแต่แบบนี้แหละ ทุกคนก็หวังเพื่อ engagement หวังเพื่อให้คนให้ของขวัญหวังเพื่อให้คนโอนเงินบริจาคหวังให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆแล้วมาทารุณกรรมผมแบบนี้มันก็ไม่แฟร์ ทุกคนไปซื้อสินค้าผมดีกว่าปะ นะมันก็ไม่แฟร์มันก็ไม่แฟร์ นะ บล็อกก่อนคนนี้เห็นไรที่แล้วบล็อกก่อน มันก็ไม่แฟร์มันก็ไม่แฟร์ บอกจะไม่ได้น้อยใจครับ ความว่าน้อยใจใช้อย่างนี้ไม่ใช้กับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้คุณกู๊ด เอ่อ คำว่าน้อยใจใช้ไม่ได้ เอาเป็นว่าน้อยใจมันมีค่ามากเกิน เอาเป็นว่า ไม่พอใจ ว่าทำไมถึงต้องทำกัน เยอะๆแยะๆ แต่ก็ได้แค่ว่าไม่พอใจ แต่ไม่ได้รู้สึกว่า มีปัญหาเออเข้าใจปะ ไม่ไม่รู้สึกว่ามีปัญหาไม่รู้สึกมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวออกมาจากปัญหาซะไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าทำไปทำไม เอ้ยต้องเข้าใจได้แล้ว <laughs> ก็ทำไปเพื่อ engagement ไง ทุกคนชอบกระแทกเราเพราะ engagement มันดีไง แล้วก็ เอ่อ เป็นสไตล์อ่ะต้องชื่นชมคนหนึ่งแล้วต้องดูถูกเหยียดหยามคนหนึ่งเป็นเรื่องปกติของคนพวกนี้อยู่แล้ว เราเข้าใจอืมเราเข้าใจ ชมอย่างเดียวมันก็ไม่มีคนดู ต้องชมไปแล้วก็ด่าคนอื่นไปด้วยเหน็บไปด้วยแดกคนอื่นไปด้วยคนดูก็จะเยอะขึ้น ใช่ไหม มันก็มันก็เป็นรายได้ของเขาอะ ถ้าทำให้เขามีรายได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นเราก็ยินดีครับ จะทำอีกก็ได้เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธจริงๆไม่ได้โกรธครับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธเลย จริงๆครับเจอกันก็คุยได้ไม่ได้โกรธเลย เธอไม่ได้โกรธเลย ไม่ได้โกรธเลย แต่เพียงแค่ว่าไม่อยากสนใจแล้ว อือฮึ ทางที่ดีก็อย่าพูดถึงเวทีผมเลยก็แล้วกันจบๆกันไป ไม่ว่าจะ Universe หรือ Grand ต่างคนต่างอยู่ มันคือสันติวิธี ของโลกใบนี้ มันเป็นกฎของ ยู เอ็น หากประเทศใด ไม่พึงพอใจต่อกัน ไม่เข้าใจกันก็ต่างคนต่างอยู่ ทุกคนห้าสิบเก้าบาทเอาพลังพวกเราไปกดก่อนห้าสิบเก้าบาทเอาจริงๆนะแต่มันคงไม่ได้เป็นแบบคำสั่งชัดเจนว่าเอ้ยอย่ายุ่งนะแต่ว่า เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้าการกระทำแบบนี้ก็ควรจะไม่ต้องพูดถึงเวทีเราอะดีที่สุด ทั้ง Universe แล้วก็ Grand โอเคเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมผมคาดหวังมันจะได้ไม่ไม่ทำให้เกิดมีปัญหา การให้เกียรติกันเป็นสิ่งสำคัญ จะอยู่ในสังคมนี้ครับ แต่ถ้าจะไม่ให้เกียรติกันก็ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงกัน เราไม่ใช่เหยื่อ ตลอดตลอดไป ทุกคนขอความร่วมมือไม่พิมพ์ชื่อนะครับ ถ้าพิมพ์ชื่อผมจะบล็อกให้หมด ผมอยากอยู่ของผมตามลำพังเข้าใจไหมฮะ ใครไม่ถูกกระทำจะไม่ทราบหรอกครับว่าความสนุกหัวเราะล่าเริงกระทบกระแทกแดกดัน เหยียดหยามหยามยิน นะฮะหัวเราะเป็นเน็ตไอดอลประตูน้ำ ขยี้ประโยคที่เขากำลังเล่นผมกันเต็มเป็นพันๆเพื่อความสุขความบันเทิง นะฮะ เพื่อจะมาแบบบลัฟใส่ว่าจะเข้ามาดูในฐานะอะไร มันเป็นการกระทำที่แบบ การกระทำมันบ่งบอกทุกอย่างเราอย่ามาพูดอะไรไปมากกว่านี้อยู่เฉยๆแอดมิน แอดมินช่วยบล็อกทุกคน ถ้าพิมพ์ชื่อ แอดมินแอดมินอยู่ที่กรุงเทพ เปิดคอมเลยฮะ ใครพิมพ์ชื่อผมจะบล็อก อืมเพราะมันเป็นพื้นที่ของผมนะเป็นพื้นที่ของผมนะทุกคน เป็นพื้นที่ของผม ต่างคนต่างอยู่อะดีที่สุด ทัศนคติที่มันแบบไม่ตรงกันก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ซีเรียสคุยได้เฮฮาเธอ เราอาจจะไม่ได้มีเกียรติให้เขาให้ก็ได้ในสายตาพวกเขา มันลามระบาดกันไปหมด มันลามระบาดกันไปหมด ก็ขอความร่วมมือ แล้วกันนะว่าจากนี้เป็นต้นไป ขอให้เขาไม่ต้องพูดถึง Miss Universe Thailand Miss Universe ใหญ่ แล้วก็ Miss Grand Inter และ Miss Grand Thailand คือสิ่งที่ดีที่สุด ทุกๆคนด้วย ไม่เฉพาะเคสนี้เคสเดียวแต่เคสนี้คือหนึ่งในหลายพัน เพราะฉะนั้นจงให้ความเป็นธรรมเราด้วย เราจะไม่โกรธเราจะไม่ว่าคุณแต่เราขอพื้นที่ของเรา นะฮะเราขอพื้นที่ของเรา นะฮะ ส่วนสิ่งที่คุณทำทำได้หมด แต่เราขอพื้นที่ของเราว่าพื้นที่ของเราขอให้เป็นของเรา ดูไม่ได้เลยเหรอคะแล้วแต่ ไม่อย่าพูดถึง ดีที่สุด อืมต่างคนต่างอยู่อะทุกคนสันติ นั่งคิดเยอะ ไม่โกรธแต่ใช้วิธีการต่างคนต่างอยู่ อย่ามาว่าผมนะว่าไปกันใหญ่ จุดเริ่มต้นใครเริ่ม จุดเริ่มต้นใครเริ่มผมถามคำหนึ่งใครเริ่ม คุณพิมพ์ว่าใครเริ่ม ถ้าคิดว่าทางเขาเริ่มกดหนึ่งหมายถึงทางน้องคนนี้เริ่มกดหนึ่งถ้าคิดว่าผมเริ่มก่อนกดสอง คุณต้องเข้าใจเหตุและผลกันก่อนพวกคุณอย่าเพ้อเจ้อ สังคมมันจะไม่ดีขึ้นถ้าคุณไม่รู้สึกว่าใครทำคุณต้องเข้าใจก่อน อืม ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดทุกคน ต่างคนต่างอยู่คือตรรกะที่ดีที่สุด ต่างคนต่างอยู่คือตรรกะที่ดีที่สุดเหมือนเหมือนคนเราอะสามีภรรยาเออ ถ้าเกิด อยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่เข้าใจกันก็แยกกันอยู่มันก็สันติสุขกว่าที่จะมานั่ง กันแนะกันแหนกัน ผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเขาเลยนะ จะมากันแนะกันแหนกันทำไม ดีใจก็ไปคุย ดีใจเฉลิมฉลองก็ดีใจด้วยมันเป็นสิ่งที่ดีครับได้มาก็เป็นสิ่งที่ดีแต่พวกคุณมาถอดรหัสเป็นสิ่งอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนต้องเข้าใจบริบท สิทธิของเป็นของเราอ่ะอืม ถูกไหมเราชาว เอ็ม จี ไอ ต้องเข้มแข็งกว่านี้ เราต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ ผมไม่ได้เริ่มก่อนใช่ถูกต้องผมไม่ได้เริ่มเลย ทุกวันเนี้ย ทุกคนเริ่มแล้วพอผมตอบโต้ก็มาด่าผม <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาตอบพอผมตอบโต้มาด่าผมเนี่ยมีวิธีเดียวก็คือต่างคนต่างอยู่ นางก็เคยโพสต์นางก็เคย repost รูปกงรูปไก่บ้าๆบอๆผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำว่าไก่นะนี่พูดจริงๆผมไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมต้องเป็นไก่ผมไม่เข้าใจจริงๆให้ตายเถอะ คืออยู่ๆอ่ะก็มีคนไปเปลี่ยนวิกิพีเดียผม ใส่อายุเจ็ดสิบ หรือหกสิบเก้าหรือหกสิบแปดอะไรเงี้ย แล้วก็ ใส่ชื่อเล่น ว่าไก่ อืม เราก็เลยกลายเป็น อีกกลุ่มนั้นนะ ที่ ที่อุตริไปเปลี่ยนนะ ซึ่งมันผิดเป็นความผิดทั้งทางกฎหมายด้วยนะทั้งอะไร ก็เลยเอาไปใช้เพราะว่าจะเปลี่ยนแล้วก็ใช้เรียกแหละตามนั้น ก็ไปใช้กัน มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้าจะด่าผมหรือจะแดกผมก็จะใช้ชื่อนี้หรือยังไงอย่างเงี้ย ถามว่าผมรู้สึกไหม ผมไม่รู้สึกอะไรกับชื่อเลยนะ แต่ผมรู้ว่ามันเป็นคำที่คุณจะมาใช้เป็นทางเชื่อม เพื่อให้ไม่มีความผิดทางกฎหมาย แต่ คุณลืมไปหรือเปล่าว่า คุณเคยมันเคยปรากฏอยู่ในวิกิพีเดีย เราได้แคปไปแล้ว เวลาขึ้นศาลเราก็เราก็บอกว่าอ๋อมันอยู่ในวิกิพีเดียมันคือผม ก็ได้นะ ห้ามใครบ้าง ครับ ไม่ต้องมาถามผมหรอกครับ ที่ พี อาร์ เขาห้ามเขาก็ห้ามไปเหมือนเดิมอืม อืม อ่าบอก อย่างเงี้ยมาถามว่าห้ามครบหมดหรือยังคะอันเนี้ยแล้วก็มาหัวเราะอย่างเงี้ยคือผมห้ามเฉพาะคนที่แบบรังแกเราเท่านั้นแหละ ผมไม่ได้ห้ามคนอื่นจะครบได้ไง คุณดูสิ นักข่าวเวลามาหาผมแน่นขนาดไหน มันก็แค่ไม่กี่เพจเอง อันเนี้ยผมยังไม่ถือว่าห้ามเป็นทางการผมขอร้องอืม จะห้ามไม่ห้ามอยู่ที่ พี อาร์ อืม จะห้ามไม่ห้ามอยู่ที่ พี อาร์ ไม่ได้อยู่ที่ผมคนละแผนกกันบริษัทเราเป็นมหาชนแต่ พี อาร์ น่ะเขาไม่ happy เขาพูดตรงๆพี่เต้ยเขาไม่ happy เลย อืม ผมก็ต้อง action ให้เขาเพราะเขาดูแลฝ่ายโฆษฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัท อืม ทุกคน เราอยากอยู่แบบสงบเราก็อยู่ส่วนเราได้ไหม ได้ไหม เออคนที่ทำร้ายเราแล้ว แล้วเรายังจะต้องให้เขามาพูดถึงเราอีก อันนี้เป็นคนแบบไหนคุณคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่พวกเราเจ็บแล้วจำครับ แค่นั้นเอง บอสเด็ดขาดมันก็ต้องชัดเจนนะครับ เจ็บก็จำ มันก็แค่นั้นเอง ไม่ได้อะไรมากมายก็แค่จำไว้ก็คืออ่ะโอเค งั้นก็ ก็ไม่ต้องพูดถึงเวทีเรา ง่ายดีมันยังมีเวทีอื่นที่ให้พูดได้ตั้งเยอะแยะ นะฮะถ้าเกิดดูถูกเหยียดหยามถากถางเวทีเราเยาะเย้ยเย้ยหยันกันแบบนี้ เราก็คงขออยู่ตามลำพังของพวกเราดีกว่าที่เราก็ยังมีอีกเยอะ นะอย่างอื่นไม่ต้องมาถามในนี้นะฮะไม่งั้นจะถูกบล็อกนะฮะ พื้นที่ของผมนะครับบล็อกเลยดีกว่าคนนี้ ไม่ต้องไปฟัง พี อาร์ นู่นนี่ผมคุยเคสเดียว ผมคุยเคสเดียว นะฮะผมคุยเคสเดียว นะฮะ เรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองทุกคน เราถูกเขาทำร้ายแล้วถ้าเรายังไม่รู้จักปกป้องตัวเอง มันคืออะไรผมไม่เข้าใจสังคม คุณอย่าคุณอย่าแบบ คุณอย่า คุณอย่าเอาเปรียบคนจนเกินไปนักเออ นะอย่าเอาเปรียบคนจนเกินไปนักแล้วก็อย่าแบบมีตรรกะในความคิดตลกอะเออ พูดถึงเวทีบอสจริงเหรอคะ ก็เรามีสิทธิ์ปกป้องตัวเองไหมผมถามนิดนึง สมมุติว่าถ้ามีคนเข้ามาในบ้านคุณแล้วด่าคุณ หรือทำร้ายคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะปิดประตูไม่ให้คนเข้าไหมผมถาม คุณคิดดีๆคุณมีสิทธิ์ไหม คุณมีคุณมีสิทธิ์ไหมที่จะปิดประตูไม่ให้คนเข้าเพื่อลดปัญหามีสิทธิ์ไหม อืม เราพยายาม อยู่ใน safety zone ที่สุดแล้วเรารู้สถานการณ์ในตัวตอนนี้ เรารู้ทุกอย่าง ก็ควรอย่าลากเราออกไปได้ไหม อย่ามากระทบกระแทกแดกดันอย่าหัวเราะเป็นประตูน้ำได้ไหม หัวเราะแบบเย้ยหยันมากน้องหัวเราะแบบเย้ยหยันพูดประโยคนั้นแล้วหัวเราะแบบเย้ยหยันแล้วย้ำพูดอีกทีนึงแล้วหัวเราะแบบเย้ยหยันแล้วใส่ตรงใส่ตาโอ้โห มันจะเย้ยหยันกันขนาดนี้ นะฮะคือจะอวยใครผมไม่ว่าเรื่องแปลกผมก็พูดประโยคเดิมจะชื่นชมหรือจะอวยไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่ทำไมต้องลากผมหรือลากเวทีผมเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องไปอวยและเย้ยหยันแล้วต้องมาเย้ยหยันผมอ่ะ ผมก็มีสิทธิ์ปิดประตูนะเพื่อไม่ให้คุณเข้ามาอีก แต่ถามว่าเกลียดไหมไม่ได้เกลียด แค่ว่าไม่อยากให้คุณมา นอยซี่แล้วก็มาทำแบบนี้ใส่ เท่านั้นเองฮะเท่านั้นเอง เท่านั้นเองครับก็ไม่ได้ก็ไม่ได้โกรธไงก็ขอโทษแล้วก็คือไม่ได้โกรธไงก็คือไม่ได้โกรธแต่เราก็มีวิธีป้องกันของเรา นะเราก็มีวิธีป้องกันของเรา นะฮะ กว่าที่จะมาถึงวันนี้น้องเขาก็ไม่ได้ทำครั้งแรกนะฮะ <laughs> ถ้าขอโทษก็คือก็ก็ก็รับรู้ไม่ได้โกรธไงก็คือถ้าไม่ขอโทษก็อาจจะโกรธแต่ขอโทษแล้วก็ไม่โกรธพอไม่โกรธเสร็จแล้วทำยังไงล่ะ ก็ใช้วิธี หลีกเลี่ยงการกระทบกระแทกต่อไปในอนาคตโดยการที่ไม่ต้องพูดถึง มันก็จะไม่มีอะไรมันหนวกหู พอเมื่อกี้ก่อนขึ้นไลฟ์อ่ะ คุยกับพี่เต้ย มันไม่โกรธ ไม่โกรธก็คือไม่โกรธ โกรธทำไม อืม ไม่โกรธเข้าใจ ว่าสิ่งที่พฤติกรรมแบบนั้นมันคืออะไรเข้าใจหมดแหละ เราเป็นผู้ถูกกระทำนะ เพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์เลือกที่เราจะปกป้องตัวเองโดยการที่อ่ะถ้าขอโทษก็คือไม่โกรธแต่เราก็ต้องปกป้องอนาคตของเราด้วยการที่ อ่ะปิดประตู อย่าเข้ามาอีก ถูกไหม สมมุติ หมาข้างบ้าน มากัดหมาเราในบ้านเดินเข้ามากัดหมาเราในบ้าน แล้วแบบ เจ้าของหมาข้างบ้านบอกขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาเราก็ไม่โกรธ ความอ่ะก็คือไม่โกรธขอโทษเราไม่โกรธแต่เราก็ต้องปิดประตูเพื่อไม่ให้หมา มันเผลอเข้ามาอีกเดี๋ยวมันจะมากัดอีก ใช่ไหมเพื่อเป็นการป้องกัน อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะอืม ยกตัวอย่างให้ให้ฟัง มันเคยมีไง ที่เราเห็นข่าว ถ้าเราเปิดประตูบ้านเอาไว้ friendly welcome แล้ว หมามันเข้ามา เห่าในบ้าน หรือมากัดในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ต้องละเราก็รู้สึกไม่ดีพอรู้สึกไม่ดีปั๊บอ่ะเจ้าของบ้านเจ้าของหมาเขาเอาขอโทษนะอ่ะขอโทษก็ไม่โกรธหมาหรอก เราก็ไม่ได้โกรธพี่เจ้าของบ้านหรอกแต่ว่าเราก็ต้องปกป้องตัวเองด้วย ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ว่ากรณีใดๆเอาขอโทษแล้วเข้าใจจบ เราก็ต้องปิดประตู เราไม่ได้มองวันเมื่อวานนี้เรามองวันนี้กับพรุ่งนี้ เรามองวันนี้กับอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขอร้องให้เขาอย่าพูดถึง Miss Grand และ Miss Universe ทั้ง Universe ใหญ่และ Universe จังหวัด Universe ประเทศเพราะตอนนี้ผมก็ดูแล Universe ทั้งโลกด้วย ก็ไม่อยากให้เขาพูดถึง แล้วก็แกรนก็ไม่อยากให้พูดถึงนะฮะไอ้ใจเย็นๆนะต้องไปบอกทางนู้น ไม่ใช่มาบอกทางนี้ ก็ดีมันจะได้สบายอกสบายใจทุกคนน้องก็สบายใจ น้องก็สบายใจ น้องเขาก็สบายใจเราก็สบายใจ นะฮะมันก็ต่างคนต่างอยู่อ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะดีที่สุด เพราะทุกคอนเทนต์เขาก็ได้ตังค์ถูกไหมฮะ ทุกคอนเทนต์เขาก็ได้ตังค์ก็มีคอนเทนต์จากเราก็เขาก็ได้ตังค์แต่ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้เงินจากการทำคอนเทนต์กับเราแล้วเรากลายเป็นแบบลูกไล่ให้เขาต้องมานั่งเยาะเย้ยเย้ยหยันมันมันก็ไม่มีประโยชน์นี่ พูดถึงเขาก็ได้เงินถูกไหมฮะ ขึ้นไลฟ์เขาก็ได้ตังค์ แล้วเราก็ถูก กระทบกระแทกแดกดันแล้วตกลงเรายังไงอะเราทำไม่ได้หรอสิทธิ์ของเราอะ ถูกไหม แล้วแต่ พี อาร์ ครับแล้วแต่ พี อาร์ คุณคิดว่าการกระทำใดๆแล้วถ้าเพียงแค่ขอโทษสมมุติว่า คุณไปยืนด่าชาวบ้านเขาหยาบคายแล้วพอเขาจะแจ้งความโรงพักคุณบอกขอโทษก็จบอย่างนั้นหรอ มันก็จบในระดับหนึ่งแต่เขาก็ต้องมีวิธีป้องกันไม่ให้คุณมาอีกไง ที่กำลังพูดนี่พูดถึงวิธีป้องกันอนาคตอดีตเนี่ยไม่ไม่ว่าแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว นะฮะขอโทษก็ทราบแล้ว แต่เรามีสิทธิ์ที่จะวางนโยบายของเราอะนี่คือของของเราถูกปะล่ะนี่คือของของเราทุกคนของคนอื่นก็ของคนอื่นนี่คือของของเรา เอ็ม ยู เอ็ม ยู ที เอ็ม จี ไอ เอ็ม จี ที มันคือของของเรา ทุกคนเข้าใจคำว่าของของเราป่ะ เรารักษาสิทธิ์ของของเรา ที่ผ่านมาไปแล้วที่เขาพูดอะไรใดๆที่กระทบกระแทกแดกดันเย้ยหยันหัวเราะเฮฮา อะไรเนี่ยขอโทษเข้าใจละจบ เราพูดถึงอนาคต ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยทุกคน ไม่ต้องมาพิมพ์เหมือนกับว่าผมซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเป็นนโยบายของ พี อาร์ นะ เราต้องให้เกียรติคนทำงาน คำว่าทุกเพจคืออะไรครับ คำว่าทุกเพจคืออะไร เพจบนโลกใบนี้มีสองร้อย สามร้อยเพจ มีห้ามกล่าวแค่สามเพจเอง ใช้คำว่าทุกเพจได้ยังไง ใช้คำว่าทุกเพจได้ยังไง เนี่ยเป็นคนที่สื่อสารแบบเนี้ย เป็นสื่อสารที่เห็นแก่ตัวแล้วรูปเป็นอะไร รูปเป็นตุ๊กตา เพอร์เจอร์ ขอบล็อกอนุญาตบล็อก พูดจาไม่จริง สองสามร้อยเพจเขาก็ห้ามพูดถึงแค่สามเพจ เท่านั้นเอง อืมแค่นั้นเอง ก็จบไปเท่านั้นเองทำไมอ่ะ ก็ถ้าเพจมานั่งด่าแดกเรามันมีความสำคัญกับบริษัทไหมคุณนั่งคิดสิ คุณนั่งคุณจะอนุญาตให้เพจนั่งด่าเรา แล้วนั่นคือความชอบธรรมเหรอ ถูกไหม คุณคิดว่านั่นคือความชอบธรรมเหรอนั่นคือเรื่องของคุณถ้าคุณอยากได้คุณไปที่อื่น อืมถ้าเกิดสมมติว่าเพจมาด่าเราทุกวันทุกวันแล้วเราต้องอย่าห้ามเขาด่านี่คุณเป็นโรคจิตแล้ว เออคุณเป็นโรคจิตแล้วนั่นขอให้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียวแล้วกันมันจะไม่เกิดกับเราซ้ำๆเราเลือกครับไม่เป็นไร เราเลือก เราเลือกได้ว่ามันคือสิทธิ์ของเรา มันเกิดขึ้นกับ คุณรู้ไหมว่าการทำร้ายคนแบบนี้มันเป็นการทำร้าย จิตใจของคนเยอะ มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวหรอก พี ดี เอ็ม ยู ที พี ดี Grand เขาก็รู้สึกผิดหวังกันหมดแหละ ไม่ต้องอะไรอ่ะทุกคนแหละ นะฮะ นางงามที่เขาจะมาเป็น representative เขาก็ผิดหวัง ทุกคนคนที่มีเลือด เอ็ม จี ไอ อ่ะไม่ว่าจะเป็น Universe หรือ Grand เขาก็ผิดหวังกันทั้งนั้นแหละ พี ดี ที่ ก็คุณเคยก็คุณก็คอยดูสิว่า พี ดี เขาจะพูดถึงคุณอีกไหม อืมอยู่ในกลุ่ม พี ดี เขาเมากันอยู่ ผมเห็น นะฮะ ผมเห็น นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะหายไป มันก็แค่นั้นเองต่างคนต่างอยู่มันจะเป็นซีเรียสอะไร นะไม่ได้โกรธแต่ให้ใช้วิธีการแบบเขาเรียกว่าสันติวิธี ต่างคนต่างอยู่คือสันติวิธีนะทุกคนทำไมเราจะต้องแบบ ทำไมเรา ทำไมเราจะไม่ทำไม ทำไมเราจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวหรือ แยกทางเดินอยู่อยู่ยังไงก็ได้ มันหนักไปหมดแล้วตอนนี้มันมันคนที่มันบ้ามันก็บ้าอยู่อย่างนั้นน่ะแซะหนักมากมันก็หนักอยู่แล้วอ่ะ อืม ก็ที่เขาแซะหนักๆเราก็ไม่ให้เขาพูดอ่ะก็พอแล้วอืม ก็แค่นั้นแหละก็มีไม่เยอะหรอกมีไม่เกิน เนี่ยนับได้ นับได้เป็นหลักหน่วยอ่ะ เพจมีหลายร้อยนับได้เป็นหลักหน่วย